มหัศจรรย์ดุริยมนตรา บทสวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวร พลิกชีวิตร้ายกลายเป็นดี นอกจากพุทธมนต์บทนี้แล้ว ไม่มีพุทธมนต์บทใด ที่จะสอนธรรมะแก่ผู้สวด และเจ้ากรรมนายเวรโดยตรง หากผู้ใดปฏิบัติตามแนวทางนี้ได้ทุกวัน ไม่นานก็จะพบคำว่า เบากาย สบายใจ ชีวิตดีขึ้น ทั้งเงิน งาน ธุรกิจ ความรัก สุขภาพ ก่อนสวดมนต์พลิกชีวิต ให้ปฏิบัติดังต่อไปนี้ อาราธนาคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้วยการอนุโมทนามัย และบารมีปกป้อง เมตตา เปิดทางการเจริญพุทธมนต์ บทสำคัญนี้ ขอวาจาสิทธิ์จงบังเกิดผลเป็นอัศจรรย์ โอมอุมะ นะมัสสิตวา นบพระศาสดา นบธรรมคัมภีร์ นบสงฆ์สิกขา นบอาจารี นบโหราตรี เวทวิทย์ ศาสตร์ใส พระพุทธังประสิทธิ์ พระธัมมังประสิทธิ์ พระสังฆังประสิทธิ์ เทวดาประสิทธิ์ อาจารย์ประสิทธิ์ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยะ สิทธิเตโช สิทธิลาโภ สัพพสิทธิภวันตุเม ประสิทธิเมอาจารย์ ข้าพเจ้าขออนุโมทนาความดี กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ นับตั้งแต่องค์ประถม จนถึงพระองค์ปัจจุบัน ขออนุโมทนาความดีกับพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขออนุโมทนาความดี กับพระธรรมทุกธรรมบท ขออนุโมทนาความดี กับพระอริยสงฆ์สาวกเจ้า ทุกพระองค์ ขออนุโมทนาความดี กับพรหมเทพ พระโพธิสัตว์ ที่เป็นสัมมาทิฏฐิทุกพระองค์ ขออนุโมทนาความดีกับเทวดาที่ทำหน้าที่ดูแลการเจริญพุทธมนต์ ของชาวพุทธทุกพระองค์ ขออนุโมทนาความดีกับเทวดาที่ทำหน้าที่ดูแลการเจริญสมาธิ วิปัสสนากรรมฐานของชาวพุทธทุกองค์ ตลอดจนถึงท่านเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือน ที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้ รวมถึงเทพสถิตในวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังในที่นี้ ครูบาอาจารย์และเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้าก็ดี ขอพระเมตตาจากทุกท่านทุกพระองค์ ที่ทราบนามและไม่ทราบนาม ทั้งที่ระลึกได้และระลึกไม่ได้ ได้โปรดเบิกทาง เปิดโอกาสให้ข้าพเจ้า เจริญพุทธมนต์บทสอนเจ้ากรรมนายเวร ได้เป็นผลสำฤทธิ์เกิดประโยชน์สุขทันทีทันใด ก็เกิดปัญญารู้แจ้งในกฎแห่งกรรม เข้าถึงสัจธรรมได้โดยง่าย และได้โปรดคุ้มครองป้องภัย แก่ข้าพระพุทธเจ้า ในระหว่างที่เจริญพุทธมนต์บทนี้ด้วยเถิด ณทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาน วินัสสันติ นะกาโรกะกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคะมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธจะ ทะเวเนเต ทากาโร สีสากยมุนี โคตะโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตร ชิวหาทีเต ปัญจพุทธานะมามิหัง พุทธบูชามหาเตชวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห อะระหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะมามิหัง มหามุทิตาโมทนาสาธุทิพย์ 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 ณทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพานวินัสสันติ นะกาโรกะกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธ จะทะเวเนเต ทากาโร สีสา กยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทีเต ปัญจพุทธานะมามิหัง พุทธบูชามหาเตชวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโย สังฆังบูชา มหาโภควโห อะระหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะมามิหัง มหามุทิตาโมทนาสาธุทิพย์ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวาขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิอัฏฐะ ปุริสปุคคาลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพสัตตา สัพพทุกขา ปะมุญจันตุ สัพเพสัตตา ลัทธสัมปัตติโตมาวิคัจฉันตุ สัพเพสัตตา กัมมัสสกา กัมมทายาทา กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณายัง กัมมัง กริสสันติ กัลยาณัง วา ปาปะกัง วา ตัสสะ ทายาทา ภวิสสันติ ทุกโข ทุกขฐานันติ วทันติ พุทธา นะหิ เวเรนะ เวรานิ สัมมันตีทะ กุทาจะนัง อเวเรนะ จะสัมมันติ เอสะธัมโม สนันตโน พุทธัง พุทโธ รักษา ธัมโมธัมมังรักษา สังโฆสังฆังรักษา พุทโธพุทธัง อรหังธัมโมธัมมัง อรหังสังโฆสังฆัง อรหัง พุทโธพุทธัง กันหะ ธัมโมธัมมัง กันหะ สังโฆสังฆัง กันหะ อายุวันโนสุขังพลัง ภวันตุเม นะสาเปเส ภุรุอะกัง ปริปัตตัง ปริขันตัง มัจจุราชา นะภาสติ มัจจุราชา นะปัสสติ สุญญโตโลกัง อเวกขัสสุ สทาสโต อัตตานุทิฏฐิง อูหัจจะ เอวัง มัจจุตโร สิยา เอวัง โลกัง อเวกขันตัง มัจจุราชา นะ ปัสสติ